สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับปุ๊กกี้อีกแล้วบ่ว่าจะเป็น ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจะเป็นต่างประเทศนะจ๊ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ๊กกี้สาวลาวพากินพาแซ่บนะคะทุกคนแต่เมื่อนี้ปุ๊กกี้บ่ได้พากินพาแซ่บเนาะทุกคนเนาะปุ๊กกี้จะมีข่าวดีแจ้งเนาะ แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบรับรู้รับทราบกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่น ได้ส่งกล่องไปให้ลูกสาวของข้าพเจ้าเนาะ หรือว่าของปุ๊กกี้เองเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นผู้ใหญ่ในท่านนั่นเพิ่นจะบ่ประสงค์ออกนามเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือแบบว่า เพิ่นส่งไปให้ลูกปุ๊กกี้อยู่ลาวเนาะ ปุ๊กกี้ก็ขอขอบมุกขอบใจขอบพระคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยที่เพิ่นนั้น อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะที่เพิ่นรู้เอ่อ เพิ่นสนับสนุนปุ๊กกี้แล้วก็ลูกๆของปุ๊กกี้เนาะจ้า ปุ๊กกี้ก็ขอบใจขอบพระคุณแทนลูกเนาะลูกสาวอาจจะพูดบ่เก่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเว้าบ่เป็นบ่เป็นเนาะเป็นขี้อายเป็นคนเว้าบ่เป็นเนาะสิซะ กี้ก็จะได้มาขอบพระคุณแทนเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะแต่เพิ่นจะเบิ่งคลิปหรือว่าเพิ่นจะสนับสนุนเฮาอยู่ข้างหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบมุกขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะมีส่ำใดก็ให้มีเพิ่มไปอีกหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิป อ่าเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้เช่นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องให้ร่ำๆรวยๆประสุขทุกคนเนาะอ่ะบ่เว้าหลายยายห่าง ไปชมคลิปกันเลยเนาะ ปุ๊กกี้ให้ให้น้องถ่ายมาแต่ว่าคลิปนี้จะบ่บ่บ่ค่อยชัดเจนไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลูกลูกของปุ๊กกี้เป็นคนขี้อายเนาะ ถ่ายคลิปเว้าก็บ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะบ่เคยเว้าบ่เคยออก น้องไอ้ลูกสาวอ่ะบ่บ่เคยมีโทรศัพท์จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นครั้งแรกครั้งแรกของชีวิตของลูกที่ได้ที่ได้โทรศัพท์เนาะ อาจจะบ่กล้า เว้าบ่กล้าเจรจาเนาะพ่อแม่ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องและก็ขอโทษขออภัยผู้ใหญ่ใจดีเนาะถ้าหากน้อง พูดจาอะไรอิหยังที่แบบว่าบ่เป็นเนาะจ้าต้องขอประโทษประทานโทษประทานอภัยเนาะไปไปรับชมคลิปกันเลย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิไปเบิ่งเครื่องที่ว่า อันผู้ใหญ่ใจดีฝากมาแต่ไทยพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ว่ามีหยังแหน่สิไปสอบถามเพิ่นเบิ่ง ไป โอ้ หนักพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง เครื่องที่ ฝากให้พี่น้องเด้อ สอบถามเบิ่งว่าเพิ่น เครื่องฮอดหรือยังเนาะ แม่ฝากมาให้ ฝากให้น้องๆนักเรียนพี่น้อง จักสิมีหยังแหน่แหละพี่น้องเอ้ย เครื่องก็ ใกล้สิฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดหม้องแล้ว อันนี้แม่นเนาะพี่น้องหม้องมารับของ อันเดี๋ยวนี้ก็ของฮอดแล้วเนาะพี่น้องน้องก็มาแล้ว อัน น้องปูเป้มาเด้อ เฮาสิได้แกะเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่นั่นนี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากหยังมาให้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องลูก สบายดีน้องก็เขินๆในอายพี่น้องเอ้ยมันบ่เคยเข้ากล้อง น้ำดนเข้ากล้องเทื่อหนึ่ง อ่ะผู้บ่าวก็ได้ สบายดีไหมลูก บ่ สิอายนั่นบ่ได้ลูกต้องอันสบายดีอันพี่น้องเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากของมาให้นี่ ผู้สาวก็มีแต่ผู้อายๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูว่าเพิ่นฝากหยังมาให้เนาะนี่เบิ่ง มีหยังเนาะ มีขนมพี่น้อง ขนมนี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ นี่พี่น้อง แล้วก็มีอันก็ ขนมพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกแปรงสีฟันพี่น้องหลายอหลีเพิ่นฝากมาให้โอ้ใจดีขนาดสมชื่อผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องมีหยังนี่เออมีพี่น้องเส้นหมี่อิหยังอันนี้เอ่อโซพีพี่น้องเพิ่นฝากมาให้แล้วก็เป็น
เออกล่อง
อันนี้พี่น้อง
กล่องยังวะกล่องสีเหลืองบ่สีสีชมพูเราบอกเราว่าเราบอกกล่องมันเห็นว่า
นี่กล่อง ครีมกันแดดพี่น้องแล้วก็มีหยังอีกตัวนี้ของเด็ดพี่น้องสำคัญพี่น้องกล่องของขวัญนี่สิมีหยังแหน
เออ กล่องกล่องอั่นนี้แหละ
มึงอย่ามายิกกูที่กูเจ็บห่วย
อ้าวไปหยิบรถได้ถ้าสิมาเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามีหยังแหน่บังหน้าน้องเบิดเลยโอ้ยมีโน้ตพี่น้องให้น้อง
ที่ยังนอน
แล้วก็มีน้ำหอมโอ้สมชื่อกับผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีไอ้ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนะลูกนี่ไอ้หยังเนาะมาให้เนาะคือสิเป็นโทรศัพท์พี่น้องอ้าเธอโทรศัพท์พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้เอาไปยืนหับจับลูกมาจับโทรศัพท์นี่ไว้น้องเพิ่นอายพี่น้องอ่ะน้องนาลีอาจับหับได้แล้วพี่นาฝึกเขากล้องลูกขอบใจเพิ่นดูอันขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยอวยพรเพิ่นได้ว่าเพิ่นเอาผากของมาให้นี่เอาได้ไหมบ่ได้ไหมลูก
อืมเขาให้เรื่อยๆ
เออ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ฝากของมาให้น้องเพิ่นอายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยอันนะอายกล้องยังบ่ได้เข้ากล้องบ่สู่เข้ากล้องพี่น้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อพี่น้องโอ้สิว่าฝากของมาให้นี่โอ้ยขอบใจหลายๆขอบใจแทนน้องน้องเนาะพี่น้องน้องน้องๆก็อายผู้ใหญ่ใจดีฝากของมาให้ก็ขอขอบคุณขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องค้าขายหยังไก่รุ่งให้เฮืองเนาะพี่น้องให้เฮงๆปังๆเด้อก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องบ๊ายบาย
อ่ะเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งรับชมคลิปกันไปแล้วเนาะปุ๊กกี้ก็ขอขอบมุกขอบใจพ่อใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีทานทานนั่นเนาะที่ว่าบ่ประสงค์ออกนามเนาะพ่อแม่พี่น้องขอขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะขอบใจแทนลูกสาวเนาะที่ส่งกล่องพัสดุไปให้ลูกสาวเนาะทั้งของใช้ของซอยแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือโทรศัพท์เนาะเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้ให้ลูกสาวของปุ๊กกี้เนาะขอบพระคุณหลายๆอ่าปุ๊กกี้ก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะก็มีแต่คำอวยพรอ่าให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ครอบครัวของท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะอ่าร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่เนาะเฮงๆรวยๆเด้อจ้าอีกก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ดีใจหลายเนาะดีใจแทนลูกที่ว่าได้มีโอกาสที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสนับสนุนเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบใจหลายๆเด้อสบายดีบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ